สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาโปรโมท channel ให้เพื่อน ซึ่ง channel ที่1พอลลี่ เอ้ย เขียนผิดพอลลี่ Casting Gamer เขียนแบบนี้จะมาไว้ อย่าลืมไปกด sub กันด้วย นี่มี2วิดีโอ มีแค่2คนกด sub ด้วย อันดับที่2 TTF Thailand ก็ไม่รู้สินะ ชื่อ channel ได้แปลกมากเนี่ย TTF Thailand ก็ไม่รู้สินะ มี 14 วิดีโอ 10 สมาชิก 16 คน ต่อไป channel อีกหนึ่ง channel ใหม่ ของเพื่อน นิวนาระคะ มี 4 วิดีโอ เอ้ย มี 5 วิดีโอ เพื่อนชื่อฮาดิส เดี๋ยวจะมาเปิดเผยโฉมหน้าของเขากัน
น้อง
เลื่อนมาประมาณตรงนี้
ย้ำว่าแค่เพราะ
นี่ไงโฉมหน้า
ไม่กินไม่ชมนะเขา
ยังมี อีกคนนึง ไม่ต้องกดซับ ก็ได้ น้องรัก อุ้มญาติ
ไม่มีนะคะอย่างเพื่ออะไรดูเสียงดังเลี้ยงน้องอยู่
น้องรักอุ้มญาติ ขอพูดว่า ไม่ต้องซับก็ได้ แบบนี้
แต่
จำเป็นว่าไม่ต้องซับ
ใครอยากซักก็ซักไป
ใครอยากซับก็ซับ แต่ใครไม่อยากซับก็ไม่ต้องซับ เพราะ กระผมไม่ซับอยู่แล้ว ไม่ชอบ เลย channel นี้ อีก channel หนึ่ง องอ่านและลงสี channel นี้ที่เคยเปิดเผยหน้าไป channel นี้ไม่รู้จะเป็นบ้าอะไรนัก เปลี่ยน channel ไปเปลี่ยน channel มาเช่นจิรายุจันทร์สุข อันนี้ ไม่รู้จะเปลี่ยน channel ไปเปลี่ยน channel มายังมีหลาย channel ที่ยังไม่ได้ลงคลิป อีก channel หนึ่งบางทีอาจไม่มีบางครั้งอาจมีลองค้นหาไปก่อน เพราะเขายังไม่บอกว่าเปิดยัง channel ลงหรือยัง TV World ยังไม่เปิด งั้น และอีก channel หนึ่งที่ ต้อง sub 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 เข้าไว้ channel มันมีผู้ข่าว sub เข้าไว้ sub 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 เรื่อยๆเลย sub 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 จนให้ถึงล้านเลยก็ได้ ต่อไป จะมาแนะนำ caster ที่ชอบ อันดับที่1ซับบิงซีหรือพี่แป้ง เป็น caster ที่ชอบมาก ชอบมากที่สุด นี่ อันดับที่2ลุงพีหรือทีมแกลลี่มูวี่ไทย นี่ คนนี้เล่นเกมส่วนใหญ่จะเป็น Minecraft หรือไม่ก็เกมอื่นๆหลายๆเกม คนนี้ ต่อไปนะ cast เกมอีกคนหนึ่งซีล็อตเกมเมอร์ หรือซีล็อต นัก cast เกมที่ชอบก็มีอยู่เพียงแค่นี้ งั้นวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ Goodbye see you again อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมดูวิดีโออื่นๆ บางครั้งอาจจะมีลิงก์ใต้คลิป บางครั้งอาจจะไม่มีลิงก์ใต้คลิป ลองดูใต้คลิปเองก็แล้วกัน วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ Goodbye.